จอเขาบอกหล่อคุณได้ยินไหมทีมหน้าจอเขาบอกหล่อมากเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาจริงเมื่อวานรู้ว่าเห็นคลิปคลิปที่เขาเตะบอลมาแล้วที่เขาบอกเขาเดินผ่านกล้องเขา ก็ตลกกันนะ
จ้า โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปค่ะในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วหน่อยเห็นบอกว่าเป็นช่วงวันเกิดของคุณวินนี่
ครับผม
เอ
ทำงานด้วยครับ
อ ของคุณสตางค์ด้วยเห็นว่าคุณสองคนก็คือเกิดใกล้กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สี่ปีนี้สิบสองผมเกิดสิบหก
อายุเหรอคะ
เอ้ยโอ้อย่างนั้นก็ดีนะ
ยอ คุณเกิดวันไหนนะ
สิบสอง
เดือนนี้ปะ
ใช่ใช่ครับ
สิบสองพฤศจิกายนของคุณคือวันที่
สิบหก สิบหกพฤศจิก
อุ้ยใกล้กันเลยเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเนี่ย พยักหน้านี่คือ
ครับ
ครับ ขอย้อนกลับไปนะช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นช่วงวันเกิดของคุณวินนี่นะคะเห็นมีใครบางคนก็ไม่รู้ว่าหอบของขวัญไปมอบให้ถึงที่เวียดนามเลยอ่ะ
อ่า
ใครนะ
ใช่เลย
ใครเอ่ย
คุณสตางค์ครับผม
โอ้โห
ครับ
คุณหอบไปยังไงให้เขาไม่รู้ตัวคะอันนี้ขอถาม
ก็เอาจริงคือผมก็คือแค่ใส่กระเป๋าเดินทางเลยเอาจริงอะไปคืนเดียวอะกระเป๋าเล็กๆแต่ตอนแรกผมก็กลัวเขาจะสังเกตหรือเปล่าว่าแบบเอ๊ะทำไมกระเป๋าเดินทางรอบนี้ของผมใหญ่อย่างเพราะว่าไปแค่คืนเดียว
อ่า อ่า
ผมก็คือยัดของขวัญไว้ในนั้นเลยครับ
มันยัดเข้าไปได้เลยเหรอ
ได้ครับก็คือกระเป๋ากระเป๋าเกือบเกือบพังนะ
โอ้โหคุณรู้ตัวอะไรบ้างไหมว่าเขาจะมีการยัดอะไรเข้ามาในกระเป๋าไหม
ไม่รู้ไม่รู้ครับผมไม่รู้
ไม่รู้เลยโอ๊ยคุณเก่งแล้วพอรู้เขาเซอร์ไพรส์มีของขวัญวันเกิดมาให้อย่างนี้คุณรู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับผมก็อยู่ดีอยู่บนเวทีสตางค์แจกลำโพงให้ผมก็ตกใจเฮ้ยแบบว่าทำมาจากประเทศไทยหรอก็แบบว่าก็ดีใจ
เฮ้ย ค่ะ เขาเก่งมากนะจริงๆการเซอร์ไพรส์คนที่อยู่ใกล้ๆเป็นคนใกล้ตัวเนาะอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันยากนะแล้วคือไปไหนมาไหนด้วยกันไปเวียดนามก็ไปด้วยกันแล้วคุณเอาไปยังไงเนาะที่จะไม่ให้คนใกล้ตัวเรารู้อ่ะถือว่าเก่งมากนะคะอ่ะยินดีด้วยนะคะของขวัญนะคะโอเค
ครับ ครับ ยากครับยาก ครับ ครับผม
เกิด